สวัสดีครับสวัสดีครับมาพบกับผมลุงวี channel มื้อนี้ได้เมนูหอยพี่น้องเอ้ย ได้เมนูหอยอ้อสละไม่จิ้ม หอยเดื่อพี่น้อง ย่างย่างหอย ย่างหอยเดื่อพี่น้องดูพี่น้องเคยกินบ่ ได้กัน โอ้เดี๋ยวแนวกินก็ ผักก็ได้มาหกเจ็ดแปดแปดหน่วยพี่น้องเอ้ย หอยเดื่อ น้ำ จิ้มพี่น้องน้ำจิ้มด้วย พริกน้ำจิ้มเด็ดเด็ดพี่น้อง น้ำลายเฮีย มาได้พี่น้องมากินน้ำกัน ผู้ใดเคยกินเนี่ย หอยเดื่อ ไปหามาจากเทิงภูพี่น้องไปหาหน่อไม้พ่อ โอ้โห ผมมีสิบกิน ฉี่ไหมพี่น้อง นี่ ของแท้เลยพี่น้อง คนว่า หน่วยเดียว มีอันเดียวพี่น้องโอ้จิ้มน้ำพริก มาได้พี่น้อง อืม สิยำได้บ่พี่น้อง เขียว <laughs> มาได้พี่น้องมาเออมากินกันหอยเดื่อ อืม กันจอง จิ้มหอยพี่น้อง อืม โอ้ จิ้มหอย มาเด้อพี่น้องมากินกัน หอยทั้งภูพี่น้องไปหาทั้งภู ไปหาหน่อไม้แล้ว ช่วงฝน ตกกำลัง มันหากิน ต่อหน่อไม้ที่คนฟันไว้พี่น้อง อืม จิ้มน้ำพริก จิ้มน้ำพริกเลย อืม ดูฟ้าหน่อย กินคำเดี๋ยวบอน บ่ได้พี่น้องโอ้บึก ไงวะ แซ่บ ถึงก่อนผู้ผมไปหน่อยนะ ไปหาทำไม ใส่คำเดี๋ยวบ่ได้เดี๋ยว หัวนี่ อืม ไม่บอกหนักใหญ่ขนาดนี้ โอ้โห นี่ของแท้ไปหน่อย แสดงว่าตัวผู้ มันแซ่บ ยังยางจังไหม แจ่วนี้ ใส่คำเดียวเนาะ น้ำพริก อืมเนาะ น้ำบักขัด แปลกมากว่าจะกินรูปแบบ อืม นี่มีอีกเรื่องพี่น้อง โอ้โห ของแท้ครับ เผ็ด พริกอะไร อืม เนื้อหมัง ครับพี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วลุงวีขอขอบคุณพี่น้องที่อย่างสูงสำหรับการติดตามรับชม ตั้งแต่ต้นจนจบ คลิปนี้ก็ลุงวีขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงวีเด้อครับพี่น้องเพื่อเป็นแรงใจให้กัน สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ